หรือว่าจะต้องร้ายเหมือนนางร้ายในละครหลังข่าว นี่ <laughs> ซงจุงกิค่ะ ตอบขำๆเล่นๆว่าแบบตบจูบ สวัสดีค่ะเบลล่าราณีนะคะ ก็วันนี้มาถ่ายกับ L'Officiel ค่ะ แล้วก็ Bvlgari ค่ะ อ่าฮะ ถ้าไม่ได้ชื่อเบลล่าหรอ อยากชื่ออะไร การะเกดละกัน <laughs> อยากลองชื่อสามพยางค์ดูบ้างค่ะ เพราะว่าแบบชื่อจริงนามสกุลคือแบบเป็นสองพยางค์หมดเลย ก็แบบเป็นการะเกดละกันดูเป็นชื่อคนสวย กองแก้วเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ <laughs> รันทดเหลือเกิน ก็อยากจะเป็นอะไรที่มีความบันเทิงละกัน ก็คงจะเป็นคำตอบเดิม การะเกดเกศสุรางค์เป็นเวอร์ชั่นแบบคนตลกนะ ไม่เอาคนร้าย คนร้ายเล่นแล้วเหนื่อย โอ้ก็น่าจะได้ไปเที่ยว แล้วก็ได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างนี้ แบบย้อนอดีตค่ะ ตัวละครที่รู้สึกเหมือนตัวเองที่สุดก็น่าจะเป็นทุกคนยังไม่ได้ดูกันทนายทิชากรค่ะ เรื่องใหม่ให้รักพิพากษา ก็จะเป็นผู้หญิงที่มีความโก๊ะโก้ฮาฮาหน่อย แต่ว่าเวลาทำงานก็จริงจังกับงานค่ะ หรือว่าจะต้องร้ายเหมือนนางร้ายในละครหลังข่าวพี่กิ๊กสุวัจนีก็แล้วกัน ได้ไหมคะ <laughs> เอ๊ะ อยากมอบให้ตัวเองเหรอคะ รางวัล <laughs> กินเก่งดีเด่นค่ะ <laughs> เป็นคนชอบสรรหาของกินมาก ไม่ว่าจะไปที่ไหนอย่างวันนี้ก็คือแบบข้าวกองก็มีแต่ก็ยังจะแบบอยากจะสรรหาสั่งมาเองอย่างเงี้ยค่ะ บทบาทไหนที่อยากเล่นนะคะ อยากเล่น comedy ตลอดไปค่ะ <laughs> ซงจุงกิค่ะ อันนี้แบบตอบขำๆเล่นๆว่าแบบตบจูบ บ้าเหรอเล่น อยากเล่นกับซงจุงกินะคะ โอป้าสรังเฮ ค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตาม L'Officiel ค่ะ ฉบับเดือนมิถุนายนกันเยอะๆด้วยนะคะ ใครที่คิดถึงกันก็เข้า Netflix ได้นะคะ ดูอีเรียมซิงได้ แล้วก็ละครเก่าๆของเบลค่ะ ส่วนตอนนี้นะคะ ก็กำลังจะ on air แล้วค่ะ ให้รักพิพากษา Dare to Love นะคะ ทางช่อง 3 แล้วก็สิ้นปีนี้จะมีหนังเรื่องบุพเพสันนิวาส 2 ค่ะ ก็เจอกันได้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ